ย่างลัดทางเนี่ย ย่างลัดทงอย่างเดียว บน ตอนแรกหันหน้ามานะ พอฉันบอกว่าเมื่อบ้านเมื่อบ้านไปละ ป้านางคุยกับลุงเดียค่ะ ตอนแรกหันหน้ามาว่าจะย้อนกลับมา ยังไม่อยากกลับบ้านไง บ้านอยู่ไกลอยู่นะ คือเบิ่นถ้านั่งมีโซ่มีหยังนะแลนของ โซ่ไปเกี่ยวกับ หญ้าที่มันเป็นกอเป็นหยังจังซี่นะคะ ไปบ่เป็นเลยนะ เดินข้ามไป ไปแล้วค่ะ ยืนมองอยู่ ยืนมองบ้านอยู่แป๊บหนึ่งนะ คือไกลเถอะเนาะ <laughs> เชอรี่เอ้ย ไปค่ะ
ครับ FC นะครับพบกับลุงเดียนะครับพอดีป้านางไม่ว่างนะครับ จัดการเก็บของเก็บอะไรนะครับ ผมนะงานในบ้านนะครับ ในครัว นะครับ เชอรี่กลับบ้านแล้วนะครับตะกี้ เห็นอิ่มนะครับ นี่เราไปดูงานบิวดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงขัดอีกแล้ว นะครับ ตู้ขัด แล้วก็ลงสเล็กแล้วก็ตู้ขัด <laughs> สุดยอดครับผม ส่วนนุ่นก็อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วก็นอนรับกันบายตัวแล้วครับกินอิ่ม ตู้แล้วครับตู้แล้วครับนะครับผมนะ ไม่เอาพัดลมสักตัว ไม่เอา ไม่ติดเหรอตัวสีชมพูด้านบน มีอยู่ตัวด้านบนไม่เอามาเปิด อยู่ด้านบนไม่ด้านล่าง อุดนะครับผมอุดรอย ตามหมดรอยหมอดรอยไรนะครับตัวมัน นั่นก็คืออุดแล้วก็คัด แล้วก็ลงจะเล็กแล้วก็คัดไม่ต่ออยู่แบบนี้ นะครับ จนถูกใจนะครับผม ก็ยังลุงเดียบอกกับจนถูกใจจัง ถูกใจในหัวใหญ่นะครับผู้รับเหมานะ ถ้าแกเห็นว่าโอเคแล้วแกก็จะส่งงานบอกขอเอกนะครับผมนะ ให้พ่อเอกมาดู แกเป็นคนเนี้ยบกับประมาณ ไม่ได้เอาเงินอย่างเดียวนะครับผมเอางานด้วยเอาฝีมือด้วยครับโชว์งานไปในตัว ก็ยังลุงเดียบอกกับงานแบบนี้มันจะค่ายตัวมันเองนะครับเราค่ายฝีมือเรา แล้วก็มันก็จะได้งานต่อไปต่อไปนะครับ จบเสร็จครับขั้นตอนนี้ก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาด ขั้นตอนสุดท้ายกับผมนะ แล้วก็ส่งงานให้เจ้าของบ้านนะครับทุกทีนะครับทำแบบนี้เนาะ นี่อุดหมดนะครับผมนะนั่นไม่หมดนะครับ นี่ติดกัน ครับ นี่ดูนี่ก็คัดไว้แล้วนะครับผม ประตู นี่ เห็นไหมครับนี่ อุดเก็บขอบหมดนะครับแล้วคัด เก็บรอยแตกรอยปริรอยไรนะครับผมนะที่มันไม่ลงอุดหมดนะครับผม FC นี่คืองานเบลนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บรอยเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อความสวยงามนะครับผมนะ เรามองนะครับเรามองว่ามันหายเล็กๆน้อยๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จไม่จ่ายนะครับ มันอยู่ที่ความสวยงามด้วยครับผม ทำแล้วต้องให้สวยงามนะครับ ไฟมาเก็บงานไปแล้วนะครับผมเนาะน้อง น่าจะเสร็จแล้ว อย่างไรแบบไหนเดี๋ยวก็องเดียวก็อัปเดตได้ดูอีกทีนะครับผมนะ แต่สำหรับวันนี้น้องเสร็จไปแล้วนะครับ ช่างไฟเขาเสร็จแล้วเหรอ อ๋อเสร็จแล้วเรียบร้อย
ให้ดูเลย
อ๋อแต่เสร็จวันนี้ <laughs> แต่วันอื่นอ๋อเข้าใจ <laughs> เข้าใจครับเข้าใจคือวันนี้เสร็จแล้ว <laughs> นี่ โอเคสวย โอ้นี่ถ้ากลางคืนสวยนะ โอ้สุดยอดครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับเรียบร้อย สวยงามมากครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวส่วนกระเซ็ตซับเขาส่งงานนะครับส่วนเปิดไฟโชว์กลางคืนนี้จะให้เป็นพอเอกนะครับ ใต้ RFC ดู เป็นจาเรกอนครับผม ในกลางคืนนะครับ ทีมหลังบานก็จะไม่ใต้นะครับ ให้พอเอกใต้ก่อนก่อนใต้หลังจากพอเอกนะครับอันนี้กลางวันคือจะไม่เส้นนานนะครับผมเนาะ การนี้ก็คือให้ดูความคืบหน้านะครับ ส่วนเวลาเซ็ตส่งงาน 100% นะครับ แล้วก็เปิดกลางคืน ทางเจ้าของบ้านนะครับ ส่วนนั้นเป็นคนใต้จาเรกอนนะครับผม นี่ให้ดูคร่าวๆกลางวันก่อนนะครับ นี่แม้แต่กลางวันก็ยังสวยครับผม ในห้องโถงกลางบ้านนะครับ แล้วก็ยิงปลาแล้วก็ห้องครัว ส่วนห้องนอน ด้านบน คือไม่ขึ้นไปใต้แล้วนะครับผมเนาะ ส่วนนั้นจะก็สงวนเป็นส่วนตัวนะครับ อันนั้นก็ให้พอเอก อัปเดตได้ดูนะครับผมเนาะ อันนี้เอาแต่ห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องครัวพอนะครับ นี่ สวยงามครับ เด็ด สวยครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ทีมหลังบ้านปิดได้เลยครับผมช่าง ส่วนกลางคืนจะไม่ถ่ายให้พ่อเอกอัพลงก่อน อันนั้นคือส่งงานแล้วเนาะ ส่งงานแล้วค่อยมาดูกลางคืน
ไปตู้อะไรเปิดตู้ถ่ายหมดเลย
ถ่ายแล้ววันนั้น
ไฟในตู้
อือฮึ
มีหมด
สวยสวยอย่าสวย เนียบเลย
ถ้าเป็นกลางคืนสวยกว่านี้ มีกลางวันเฉย
โอเคครับผมฝากติดตามช่องป้านางด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับลุงเดียป้าวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม